ฮัลโหลสวัยดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สองนางหน่อยซาลาวเดอร์วันนี้มาวานพูยเขาพี่น้องวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์วางเอยากกันเลยพากันมาเล่นทงหน้าเนาะทุกคนเนาะอยู่ฟังไทยได้ยินเสียงพูดได้ทุกคนตอนนี้อ้ยอากาศก็บแบบเริ่มแดดมากเลยทุกคนอยู่ยู่ล่านานั้นฝนตกมากินเขาอยู่บ้านหนาบ้า,บานนี้ฝนมันโปรโตขนาดเราก็เลยสือพูยมาวานเขาก็เลยมาณเล่าแต่งตัวแบบ ใส่เสื้อแทมพูยมากขักไหนไนดะ้แต่บ่ได้ลงง่งดอกเนาะเดียสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งนทงหน้านะทุกคนเนาะทงหน้าอยู่ใชยัยภูมิอยู่ประเทศไทยเนาะยีบานดีกับประเทศหน้าแต่ว่ามาหนี่เข้าสิมาวานทุกยกันเลยกันเลยมาทั้งเขา,ห,าหนะทุกคนโอเคเดี๋ยสิพาพเลาะเบิ่งจักหน่อยเนาะ่าอยู่ไทยเขาจะได้เข้าวานเอาได้พี่น้องเดียวเฮานะ เดี๋ยวเราไปเบิงเขาหวานเขาหวานฟื้กันทุกคนเวาบอว่าคันไตมันมันยังม่สีผสมอยู่ว่ะเนาะโอ้หนามร้ายนี่ว่ะทุกคน วันพุยเขาเล้นนีพี่น้องอะคือมึงกู้ฝนสิโตกนี่ทว่าวานพุยเขาเขางามดิเวยหานบาไลยเนาะนี่แต่เขาสวยอยู่ทั้งรังเนี่ยหนาละวาน โอเคเดี๋ยวจะไปยางตามขั้นเพ่หน้าให้ทุกคนเบิ้งนำํำตายทุกคนลงทงลงทาน้ำกันนี่คนเอ้ยบานดีบมเคยเฮดหน้าเนยนะก็เลยหูหูว่าเขาเ็ดจังไนแต่ที่หูก็คือยุ่เล่าหันเขา เข้าดดำเอาแต่อยู่นี่เข้าวหวานเอาทุกคนเขาาข้าวหวานอะไรนี่เี่หนาละวานพุ้ยต่งบเดี๋ยวสุภาพกนไปเบ่ง ข้าววานก็นงามนะทุกคนเนาะอยู่ไทยไน,นะตอนปีที่แล้วน,นี่ดีกับไปถ่ายคลิปอ่ขาข้าวเกี่ยวเขาค่ะนะก็มีักแต่หน้าวานนะทุกคนเนาะัดบเท่ลาลลาเขาหันส่วนไลา์เขาสีดำเอาเลยยืนนีข้าววานเอาเนาะนะเดี๋ยวพาไปเบิ่งหน้าหน้าหน้าถ่ายคลิปได้หนีที่โลกยูทนะูบวาสิมาสอยอัน วานภูยิผัด่าโ <ức S 1> บกหัวมันเป็นหนามลายปันหนีฮะนะเออเบื้องนี้ก็เมนบ้นอ่ะเบื้องนี้ก็เมนออพอดีพ่องามเนาะบบมันมันบทีเกินไปเนาะีจดัดจ้าอืม ยุวานหันมีหนังแต่เข้าดำเอาเข้าดำเอาอยู่ดีสบายวานเอาน่นหนาะเอาสบายวานเอาแต่ว่าดำเอาก็ได้ได้งามเยอะอ๋อแต่ว่ามันดำไม่ไหวขอร่างไม่ไหวนี่วานผู้วานผุยหนะ้า ยาโมลนยเนทุกคนเน้ะนี่ยา à ากับโมายเป็นไรคือเล่าหัน่นมีงแต่ดำวานกาอีสังเกินตกกกาเหลแล้วกัเอามาดำนะทุกคนแบบอากาศโคตรดีเลย อยู่ลาเอเมนยอยู่ไทยเพิ่งเราไ้เห็นถงหน้าอู้ผักบุกผักบุ้งก็มีน่ะมีห้อยมีป่าอยู่บ่โอ้ Như vóc bụng Con gì mà xoài Xoài, xoài. xoài bừng nó <laughs> <Đăng lưng. cười> อันนี้ก็เห็ดไว้ไว้ไกินเลยทุกคนเนอหนาะเราเอาไว้กินซื้อเราบริคายดอกเห็ดจำาวาพอกินนะนะทุกคนเขาบริคายบางบางคนบางขอบัวเนาะเขาก็เห็ดคาย,าาคาาด,คายดีสลับดีเนาะคิดว่าระหว่างยุไทรกับยุลาวนี่ยยไทรเห็ดเห็ดหนาง่ายกวัวเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเขาสีวานเอาไนะพคีขขอยุลาเฮ่อมาจักตุกกาไวจักสีมาดำอีกใส่เวลาลายนะอันนี้เขาวาน,นวานแหล้ละกันนี่แต่ รอใส่ปุ้ยเอาแล้วทุกคนเนาะไปตาไปตามวนอยู่เห็ดหน้าแนะน่นนิโมส่งสีเมยยืยนะ้ายเห็นไหมใส่แต่รถมาไทยซื่อหน้ากับไก่บ้านเลยย่นอ่าเป็นบ้านเป็นโมบ้านออกมาเป็นหน้าหน้าตินบ้านเนะาะคำว่าบ้านดีเขาเอิดว่าหน้าตินบ้าน นานมันคือเป็นแบบน้นทุกคนมันบเป็นแบบบานดีนะหืมวนบริบรีเฮนไฮเ็นหน้าดนละ่ะอากาศดีดีมันดิบหวอน โอ้ยเจนโอ้สิปันขั้นแท่น,นอีกบอแ <c oughs> ต่รอบนี้ไม่ปันก็เนี่ยหน้ามไม่หน,น้าไม่ถึงเลยขั้นมาดำเอานี่เนาะให้เล่เพื่อสิเลวใ,ให้หนึ่งนี่ยเนาะนะให้หน้าเขาบอกกึ๊งก๊่งหนึ่งเล็ุ <c oughs> หน้าสองให้ แต่ว่าไฮหนึ่งเนี่ยโอ้ยทุกคนเลยดำเลยเป็นทิดกับเบอแล้นวนอกมันบกคิดว่าสิไดมาอล้เหมือนนี่ฮะเะรากว่าฝนโตควนโตโตเฮงดีอยุราห์นะพอดีว่าเหมืนอนเป็นวันทิพด้เนาะนอ,อ่าก็เลยว่า พากันเขามากินเขาซื้อเงินหนาเลยมากินเขาซื้อบดเขามาบานบบมีฟฝนจู่าเลยบบมีฝนก็เลยนั่งกินเขากินหนามแหลวกันนอ่เข้าวหนึ่งกับพอดีว่ามาหามาหาใส่พุ้ยเขากันก็เลยพากันออกมาเจ้าหนกากับกแล้วล่ะเนาะก็สิอ์นํางงามทุกคนยอดกระทิง นี่ด็นี่นะเดบคาตัดคาตัดแบบลมบ่หนาแล้วลมอยืนทางอะคุณก็สิเก็บเมื่อกีก้จะสิกินกะอีหยังเน,เนี่ยโบเก็บดอกเสียดายนะเนาะอืัวนแห้งขากเนี่ยเห็นผักกะทิ้งเนี่ยนี่หันขีดยากอาาันนั้นจิทุกคน อยากห้อยนังลมทรงเครื่องฮะนะดีมากหมักได้แต่ว่าบริกินดนละ่ะดีมากหมักเอ้ยมันดเหยับยังเขาบีมั่นมาว่ามันเผาวันต้นมันเผาบ่อคือลายหเหรอแต่มันเป็นธรรมศาสตร์ด้ละ่ะ นามมันไล่ลายเา,าใส่กางเกงขายงาาวมานะก็เลยไปดได้ลุ่งนี่เนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ดีก็สิข้อโตลาไปก่อนเด้อทุกคนขอบใจทุกคนที่เขามาเบิ่งคลิปดีถ้าไายมาคลิปดีก็ฝากาาากดไลค์กดแชร์กดซับซั่ยให้ เป็นกำลังใจให้ดีนเด้อขอบใจทุกคนที่เขามาเบิง์นขีดตั้งแต่ต้จนจนจบเด้อทุกคนเด้อบายยพอกันคิดหนาะเดี๋ยวฝากติดตามเด้อตอนนี้ดีก็เฮดเพจเนาะเพจซื้อเดียวกันกันกบ Facebook เ,เอ้ซื้อเดียวกันกันกบจ่องดีน,น,นี่ลนะเนาะนางหน่อยสาวลาวฝากพี่น้องไปกดติดตามดีเน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ดีในะเฮดลิปต่อเฮดลิปต่อๆไปกะฝา,ากคอมเมนต์ดีเน่เด้อให้เขาไปเบิรงก็ได้บายยพอกันคิดหนาจ้าขอบใจ mừng có anh nhưng mà.